อ่าครับผมวันนี้สิมาบอกวิธีการซ่อนเงินเมียนะครับ ซ่อนเงินเมียนะผมมีเงินอยู่ประมาณเท่านี้ เดี๋ยวก่อนเดือนสิซ่อนเงินเมียเขาต้องมีอุปกรณ์ก่อนนะครับ มีเสือครับเสือแขนยาวเอาเอาไว้อำพรางอำพรางเอามาใส่พลิกออกมานะครับพลิกออกมาเราก็ลงทุนแน่นะครับทำการตัดตัวนี้ ตัดเข้าไปเอาคู่บเข้าไปตัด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 อ่าตัดแล้วครับเท่ากับม้วนเงินเข้าไปม้วนเงินเข้าไปสอดเข้าไปนี้ครับพี่น้องอ้าวจัดระเบียบจัดระเบียบนะเดี๋ยวได้ผลบ่ได้ผลนะครับ เดี๋ยวไปลองเบิ่งนะครับพิสูจน์เลยนะครับเจ้าของไปนอนเวียนกันได้
อืม เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเงินไปเท่าไหร่
เอาไปลอยหนึ่ง
แม่นบ่ไป
นี่
บ่เชื่อเจ้าของดอก ของมักติดตัวเอาให้เบิ่งเชื่อเงินนี่ในรถมีบ่
นี่
เออไปไปจ้ะ
ไป